มาเด้อค่ะมากินข้าวกับป้าเดือน มื้อนี้ป้าเดือนก็เฮ็ด อั่น น้ำยาปลากระป๋องกินเนาะค่ะเนาะ นึกอยากก็เลยเฮ็ดน้ำยาปลากระป๋องกิน ไปกินกับ อั่น ผักก็บ่มีหยังดอกก็มี อั่น กะหล่ำปลีเนาะค่ะเนาะ นี่ขนมจีนป้าเดือนไปซื้อเขามา สามสิบบาท นี่เพิ่นขายสามสิบบาทเนาะค่ะเนาะ แล้วก็โจ๊ก อันนี้หมู่เอามาให้ หมู่ซื้อมาฝากโจ๊กหมู อันนี้น้ำยาปลากระป๋องป้าเดือนเฮ็ดเอาเองเนาะค่ะเนาะ ซื้อปลากระป๋องมา ก็มาเฮ็ดน้ำยา เฮ็ดน้ำยาป่ากินเอาเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เฮ็ดน้ำยากะทิดอก เฮ็ดน้ำยาป่าคือ อั่น น้ำยาบ้านเรา น้ำยาธรรมดา ป้าเดือนก็ซื้อขนมอันนี้มากิน ป้าเดือนชอบกินขนมแบบนี้ บ่ ช่วงนี้ อั่น กินแต่กล้วยน้ำว้าบ่ได้กินกล้วยหอมเลย ป้าเดือนก็เลยสั่งเขาซื้อกล้วยหอมมาให้แล้วล่ะ ไปสั่งพ่อค้าเขาไปซื้อกล้วยหอมมาให้ เพิ่นเอากล้วยหอมมา มื้ออื่นจั่งค่อยสิได้เอากล้วยหอมมา จั่งค่อยสิเป็นกล้วยหอมเนาะค่ะเนาะ อากาศร้อนร้อนมื้อนี้ฝนบ่ตก บัดฝนตกบัด อั่น ไคแหน่ มื้อนี้ฝนบ่ตกแล้วร้อน แดดเบิดมื้อเลยมื้อนี้ บัดมื้อวานนี้อยู่ดีดีก็ฝนมืด ตั้งเค้ามาตกเอาว่าซั้น ตกคักตกแน่เนาะค่ะมื้อนั้น ตกจนว่าป้าเดือนเฮ็ดครัวแทบสิบ่แล้ว ฟ้าวแล่นหนีเลย ฝนตกแรง เพราะว่าคันเฮ็ดครัวมันก็เปียกเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าป้าเดือนก็ตื่นแต่เช้าคุมื้อล่ะ ตื่นแต่ตีสี่ ตื่นแต่เช้ามาเฮ็ดนั่นมาเฮ็ดนี่มากวาดมาถูบ้านให้เขาเจ้าก่อนเนาะ ถูข้างนอกข้างใน เราก็สิได้ อั่น เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ มันจั่งค่อยบ่ยาก คันตื่นสายมันบ่ค่อยได้งาน ป้าเดือนมาอยู่นี่ป้าเดือนก็ตื่นแต่เช้าคุมื้อคุมื้อ ตื่นแต่เช้าประจำ สมัยแต่กี้ อั่น ก็ตื่นแต่เช้าเพราะว่าป้าเดือนเลี้ยงวัวนมเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ตื่นสายจักเทื่อ เลี้ยงวัวนมบ่ได้ อั่น พักได้ผ่อน รีดนม ถึงเวลาก็รีดตรงเวลาเป๊ะเป๊ะเป๊ะเดะ ผู้ใดเลี้ยงวัวนมเพิ่นสิรู้ดอก ป้าเดือนก็คือกันสมัยแต่กี้ป้าเดือนก็เลี้ยงวัวนมเนาะค่ะเนาะ เลี้ยงวัวนมเป็นอาชีพเสริมกับ อั่น เฮ็ดไร่นำ เฮ็ดไร่มัน เฮ็ดไร่ข้าวโพด เฮ็ดไร่ถั่วเหลืองไปประมาณนี้ล่ะ บ่ได้เฮ็ดแต่นา เพราะว่าป้าเดือนมาอยู่ลพบุรีตั้งแต่กี้อยู่อุดร สมัยอยู่กับพ่อกับแม่อยู่อุดรก็ได้เฮ็ดนาอยู่ พอมาเฮ็ดลุ อือ ไร่อยู่ลพบุรีแล้วเฮ็ดแต่ไร่ เฮ็ดไร่ถั่วเหลือง ไร่แตงโมเม็ด สมัยแต่กี้เฮ็ดแตงโมเม็ด เฮ็ดไร่มัน เฮ็ดไร่ข้าวโพด เฮ็ดไร่ข้าวฟ่าง เฮ็ดข้าวขว้างคั่วแตก เขา เขา อั่น คนไทยเขาเอิ้นข้าวฟ่างคั่วแตกว่าจั่งซี้ล่ะเนาะ ข้าวฟ่างคั่วแตก ป้าเดือนก็เคยเฮ็ดข้าวโพดคั่วแตก ป้าเดือนก็เคยเฮ็ด เฮ็ดมาเบิดซุแนว เฮ็ดฮอดฝ้าย สมัยแต่กี้ปลูกฝ้ายเนาะค่ะเนาะ ใช้ยาหลายซะได้บุป้าเดือนก็เลยเป็นมะลอกงอกแงกจั่งซี้ สมัยแต่กี้นี่ปลูกฝ้ายใช้ยาหลายเนาะค่ะเนาะ ยามนั้นป้าเดือนก็เอาฝ้ายป่อนรถไฟไปให้แม่ป้าเดือนสมัยแต่กี้ ป่อนไปให้แม่ป้าเดือนเข็นฝ้าย ดีด อั่น เป็นล้อเป็นล้อเข็นฝ้าย แต่ก่อนนี้ป้าเดือนก็ป่อนไปเที่ยละสามสอบสี่สอบไปให้แม่ป้าเดือน แม่ป้าเดือนเฮ็ด เฮ็ด ต่ำผ้าเนาะค่ะเนาะ เขาเอิ้นผ้าฝ้าย สมัยแต่กี้แม่ป้าเดือนเฮ็ด แม่ป้าเดือนก็เลี้ยงม่อน สมัยแต่กี้เลี้ยงม่อน เลี้ยงม่อนเลี้ยงไหม ต่ำผ้าทอผ้า ป้าเดือนก็เฮ็ดเป็นแหน่อยู่ เฮ็ด เฮ็ดผ้าขาวม้า สมัยแต่กี้แม่สอนเฮ็ดผ้าขาวม้า เฮ็ดผ้าขาวม้าแล้วก็เฮ็ด อั่น เฮ็ดหยิบฟูกเนาะค่ะเนาะ หยิบฟูกหยิบเสื่อสมัยแต่กี้ พ่อแม่เพิ่นสอน เพิ่นกำลังสอนให้ป้าเดือนเฮ็ด อั่น มัดหมี่สมัยแต่กี้เนาะค่ะเนาะ มัดหมี่ สาวหลอก สาวหยังจั่งซี้ ก็เลย บ่ทันได้เฮ็ดเป็นดอกแนวหมู่นี้ปานใด เพราะว่า อั่น ได้ผัวก่อนก็เลยเฮ็ดบ่เป็น เทิงมันเป็น อั่น ตาย้านเนาะค่ะเนาะ โตมันดึกดักดึกดักเนาะ